สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หยุดปีใหม่หลายวันเลย เด็กๆไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างเอ่ย ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้อยู่ในหน่วยวันเด็กวันครูค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของวันเด็ก หน้าที่ของเด็ก ความสำคัญของวันครู และหน้าที่ของครูนะคะ มาเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ และเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กับคุณครูผึ้งในวันนี้นะคะ นั่นก็คือความเป็นมาของวันเด็กค่ะ วันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อวันจันทร์ที่สองของเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะคะ และในปีพศ สองพันห้าร้อยสอง ก็ไม่สามารถที่จะจัดได้ทันค่ะ เนื่องจากว่าเดือนตุลาคมนั้นนะคะ เป็นช่วงของฤดูฝนนั่นเองค่ะ จึงได้เริ่มจัดอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นะคะ โดยเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม เนื่องจากเห็นว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝน และเป็นวันหยุดราชการจนถึงทุกวันนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กค่ะ สนใจในการเลี้ยงดู อบรม สั่งสอนเด็ก และช่วยเหลือสงเคราะห์เด็กเป็นพิเศษ เพื่อให้เด็กทั่วประเทศ ทั้งในระบบโรงเรียน และนอกระบบโรงเรียน ได้รู้ถึงความสำคัญของตน เกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคมค่ะ เพื่อให้เด็กและเยาวชนยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขค่ะ และในทุกๆปีนั้นนะคะ เด็กๆ ก็จะมีคำขวัญวันเด็กค่ะ โดยจะเป็นคำขวัญวันเด็กที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมอบให้กับเด็กไทยทุกคนนะคะ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของทุกปีเลยล่ะค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำขวัญวันเด็กครั้งแรกมีขึ้นเมื่อไหร่คะ คำขวัญวันเด็กครั้งแรกนะคะ มีขึ้นเมื่อปีพศพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยมีคำขวัญที่ว่าจงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวมค่ะ และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะคะ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญของเด็กจึงมอบคำขวัญให้เป็นข้อคิดคติเตือนใจสำหรับเด็กปีละหนึ่งคำขวัญค่ะ ก่อนจะถึงวันเด็กแห่งชาตินะคะ นายกรัฐมนตรีสมัยต่อๆมาก็ได้ถือปฏิบัติสืบเนื่องสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วในปีนี้ล่ะคะเด็กๆ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้คำขวัญวันเด็กในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ว่าอย่างไรคะ ไหนเด็กๆคนไหนรู้แล้วบ้างเอ่ย โอ้โห คุณครูเพิ่งได้ยินเด็กๆตอบเสียงดังฟังชัดมากๆเลยค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันเด็กแห่งชาตินะคะ ในปีที่ผ่านๆมาก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆได้ร่วมเล่นและทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตามลานกิจกรรมต่างๆ สถานที่ต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งศูนย์ราชการก็จะมีการจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมเล่นมากมายเลยนะคะเด็กๆ โรงเรียนของเราก็เช่นกันค่ะ มีกิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นเยอะแยะเหมือนกันค่ะ มีการแสดง มีการเล่นเกม มีการกินเลี้ยงสังสรรค์ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ แต่ในช่วงปีนี้เราก็ต้องผ่อนกิจกรรมต่างๆให้น้อยลงไปก่อนนะคะเด็กๆ เพื่อที่จะเว้นระยะห่างทางสังคม และระมัดระวังความสะอาดกันมากขึ้นใช่ไหมคะ กิจกรรมของเราก็เลยลดลงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เด็กๆก็สามารถที่จะสนุกสนานและมีความสุขในวันเด็กของเด็กๆได้นะคะ เช่นทำกิจกรรมสังสรรค์ในครอบครัวนะคะ ร่วมรับประทานอาหาร หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะสำหรับความเป็นมาของวันเด็ก วันเด็กถูกจัดขึ้นเมื่อไหร่เป็นครั้งแรกคะเด็กๆ แล้วในปัจจุบันนี้ล่ะคะ วันเด็กถูกจัดขึ้นในเดือนไหนเอ่ย เอ๊ะ เราลองมาทบทวนโดยการตอบคำถามกันหน่อยไหมคะ ช่วงคำถามทบทวน ในปัจจุบันวันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนอะไรคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง เดือนมกราคม หรือข้อที่สอง เดือนตุลาคมคะเด็กๆ เฉลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่ง เดือนมกราคมนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะเด็กๆ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีว่าอย่างไรคะ ข้อหนึ่ง จงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม ข้อที่สอง รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ข้อไหนคะเด็กๆ เฉลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่สองนั่นเองนะคะ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมค่ะเด็กๆ ข้อต่อมาค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่า ภาพใดคือภาพของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติคะ ภาพที่หนึ่งหรือว่าภาพที่สองคะเด็กๆ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ โอ้โห คุณครูเพิ่งเห็นเด็กๆตอบถูกกันหลายคนเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูผึ้งต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ